ดีค่ะทุกทุกท่านในวันนี้ เจ เค โน พามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านปูนหลังเล็กๆค่ะ ข้างบ้านติดคลองขนาดเล็กนะคะ แต่น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ ถมดินไปเยอะแล้วนะคะ เป็นที่ดินปรับถมด้วยนะคะ ก็น้ำไม่ท่วมนะคะ ก่อสร้างบ้านได้ถมดินไปเกือบแสนเลยค่ะ เนื้อที่ประมาณ สอง งานนะคะ อาจจะขาดนิดหน่อยค่ะทุกท่าน ราคา สามแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้นะคะสามารถเจรจาต่อรองได้ค่ะ จะซื้อไว้สำหรับอยู่อาศัยหรือว่าเปิดร้านค้าก็เหมาะนะคะ อยู่ติดกับถนนลาดยางเลยค่ะ อยู่ที่หมู่ หก บ้านผาท่าพล ตำบลบ้านน้อยซุ่มขี้เหล็ก อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ บ้านหลังนี้นะคะทุกท่าน ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ที่ดินประมาณ สอง งานนะคะทุกท่าน สามแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ใกล้โรงเรียนประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากวัดประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ห่างจากสถานีอนามัยประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ ห่างจากบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็มีบ้านคั่นอยู่ประมาณ สาม หลังด้วยกันค่ะ ห่างจากถ้ำรอดถ้ำเรือประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นที่ดินเจ้าของขายเองค่ะ ท่านสามารถติดต่อเจรจาและนัดชมแปลงจริงได้ด้วยตนเองเลยนะคะ เจ เค โนเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า แต่เราก็ได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจนะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ